เกิดเหตุการณ์นะครับคนขับรถฟอร์จูเนอร์นะครับคลั่งนะครับทราบว่าคนขับนะครับเป็นหญิงสาวนะครับเนื่องจากมีปัญหากับรถมอเตอร์ไซค์นะครับคันข้างหน้านะครับมีการเบียดนะครับแล้วมีการไล่ชนกันนะครับทำให้ชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหายรถจักรยานยนต์ทั้งหมดสามคันนะครับล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมกำลังนะครับเพื่อช่วยอาจจะมีหลายๆปัจจัยนะครับที่ทำให้คนขับรถฟอร์จูเนอร์นะครับมีอาการคลุ้มคลั่งขนาดนี้นะครับไล่ชนนะครับเรียกว่าชนไปทั่วเลยนะครับชาวบ้านก็ไล่นะครับเพื่อจะหยุดนะครับระงับรถคันนี้ให้ได้นะครับล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการนะครับเจรจานะครับแล้วก็นำตัวไปที่โรงพักสภ.ไทรน้อยนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับสืบเนื่องก็จากการสอบถามนะครับเกิดเหตุนะครับจากการไม่พอใจกันนะครับระหว่างรถมอเตอร์ไซค์นะครับกับรถฟอร์จูเนอร์คันนี้นะครับก็ได้มีการขับเบียดกันนะครับแล้วก็บีบแตรใส่กันนะครับล่าสุดนะครับก็สุดท้ายนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับก็จากมีการร่องรอยการเฉี่ยวชนนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับส่วนประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณนั้นนะครับไม่ได้รับอันตรายหรือว่าได้รับบาดเจ็บแต่ส่วนใดนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดี